แม่ลูกโต้กันเดือด บ่มีไผยอมไผ สงสัยงานนี้ จะบ่ญาติดี กันอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดก็เกิดนะครับ ปัญหาที่มันเป็นคาราคาซัง ระหว่างนะครับ แม่ลูก คู่หนึ่งนะครับ ซึ่ง คนเป็นลูกนั่นก็ถือว่าเป็นศิลปินมีชื่อมีเสียงแหละครับ ในอิริยาบถนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งได้มีการนะครับ ประกาศอำลา วงหมอลำ วงหนึ่ง ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ ผันตัวเองมาเป็นศิลปินเดี่ยวรับงานเดี่ยวนะครับ แต่ว่าอนาคตทางหน้าสิเป็นจั่งใดนะครับ FC ของโตน้องศิลปินคนนี้ก็ตั้งตารอ นะครับ ถือว่า นะครับปัญหาเรื่องนี้นะครับ เป็นที่ถกเถียงและก็เป็นประเด็น กันมาอย่างยาวนานนะครับ ระหว่างแม่กับลูก ต่างโพสต์แซะ นะครับ โพสต์ ประชดประชันกัน มาโดยตลอด นะครับ เฮาสิเห็นความเคลื่อนไหวตามเพจต่างๆแหละครับ ที่เขาเอานำหน้าเสนอให้ FC และก็ลูกเพจ เขาได้เห็นและก็รับชมกันตามที่ FC ได้เห็นทั่วไปนะครับ ผมก็หวังว่าปัญหานี้นะครับ โอกาส ที่จะไปจับเข่าคุยกันมีไหม ผมว่า ถ้าลักษณะแบบนี้ ยากครับ โดยเฉพาะคน เป็นแม่นี่นะครับเริ่มปล่อยแชทหลุดเอาแชทมาโพสต์ อย่างมากมายนะครับ มีหลายคน นะครับ เขาก็บอกว่า เอาแชทมาปล่อย เอาแชทมาโพสต์ประจานเขาแบบนี้ บ่ย้านถูกฟ้องบ่ นี่คืออิริยาบถที่มีคนเขาไปไถ่ถามด้วยความห่วงใยแต่ว่าฝากฟังเพิ่นก็บอก ฟ้องบ่ย้านว่าซั่น อย่าลืมนะว่าลูกฉันอายุฮอดแต่17จะเอาแบบใดข้อหาพรากบ่นี่คือการเว้ากันโต้กันไปโต้กันมานะครับ FC ในอิริยาบถเรื่องของเรื่องนี้ นะครับ ส่วนคนเป็นแม่เพิ่นก็อย่างที่ฮู้ครับหลายๆครั้งเพิ่นก็สิมีปัญหา เรื่องเงินเรื่องทองแหน่เพิ่นก็โพสต์น้อยเนื้อต่ำใจในอิริยาบถที่ อาจจะคิดไปเองว่าลูกบ่สนใจลูกไม่ให้ความสนใจล่ะครับบ่เอาใจใส่คนเป็นแม่ อย่างที่ควรนะครับ ก็ตามโพสต์เห็นได้หลายครั้งนี่แหละครับแม่ก็บ่ได้เป็นคนเต็มดีเต็มร้อยเพิ่นก็ จมไปตามภาษาคนเป็นแม่ แต่ฝากฟังคนเป็นลูกเนี่ยครับ นะครับ ก็คืนโตคือกันล่ะครับ บอกว่าต่อไปนี่ ถ้าแม่หนูไปยืมเงินไผ บ่รับผิดชอบเด้อว่าซั่น และก็บ่ชดใช้แทน ทุกกรณีนะคะ นี่ก็คือข้อความทางฝั่ง ลูกสาวนะครับซึ่งเป็นศิลปินชื่อดังนะครับก็ได้มีการโพสต์ แจ้งทั่วไปล่ะครับสาธารณะ นะครับให้รับรู้รับทราบ ว่า นะครับถ้าแม่ไปทำ1 2 3 4นะครับโตของศิลปินน้องคนนี้เขาจะไม่รับรู้นะครับบ่รับผิดชอบ ใดๆทั้งสิ้นทุกกรณี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังระหว่างแม่ลูกคู่นี้ นะครับอย่างที่ผมบอกครับ หมดสิทธิ์แล้วล่ะครับที่จะ มาญาติดีเมื่อคืนดีมาจับเข่าคุยกัน นะครับอิริยาบถ มันเปลี่ยนไป นะครับแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับอยากให้ตั้งสติบนพื้นฐาน ทั้งสองฝากสองฝั่งเลยล่ะครับ คนเป็นแม่ นะครับก็ให้นึกถึงนะครับชื่อเสียง ของลูก นะครับลูกเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นศิลปินที่ มีคนติดตามและก็มีคนสนใจอยู่การออกมาโพสต์นะครับการออกมาบอกกล่าวเรื่องราวอิหยังก็ตามแต่ นะครับมันอาจจะเหตุให้ คนอื่นที่เขามองลูกสาวของแม่นี่เขาอาจจะ มองไปในด้านลบก็ได้นะครับส่วน คนเป็นลูกนะครับ ก็ให้นึกถึง นะครับผมสิใส่คำว่าบุญคุณผู้ให้กำเนิดบ่อันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าปัญหาคนเฮามันบ่คือกันแต่ในฐานะที่นำเสนอคลิปนี้ผมออกแนวอยากให้ นะครับสงวนท่าทีกันไว้แน่นะครับ อย่าลืมครับ เฮาเป็นบุคคลสาธารณะการที่ออกมาโพสต์แนวนี้ เพจข่าวต่างๆนะครับ หรือสำนักข่าวต่างๆเขาก็เอาไปเล่นเขาก็เอาไปตีแผ่นะครับเผยแผ่มันก็เฮ็ดให้ เกิดความนะครับรู้สึกบ่ดีต่อ FC หรือคนทั่วไปที่เขาได้เห็นอิริยาบถแม่กับลูกต้องมาทะเลาะกันแม่กับลูกต้องมาขุด ประจานกันโต้กันไปโต้กันมาไม่มีที่สิ้นสุดผลเสียอยู่กับไผครับผลเสียมันก็ตกอยู่กับเจ้าของนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ FC ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการที่นะครับออกมา ขยี้หรือขยายเรื่องนี้เพราะว่าเห็นนะครับกลุ่มบ้านฮักเอียงเขากับมีการเบ้า ในอิริยาบถต่างๆนะครับซึ่ง บางครั้งนะครับโตของศิลปินนอกคนนี้ก็ใส่คำเจ้าคำจา บ่สุภาพครับ เอิ้นแม่เอิ้นบุปการีเจ้าของเป็นไอ้ เฮ้เป็นไอ้นั่นไอ้นี่ มันบ่สมควรครับ มันบาปซะบ้านเฮานี่ภาษาบ้านเฮามันบาปด่าพ่อด่าแม่นี่ซึ่งเขาจะบ่ได้เลี้ยงดูมานะครับ แต่ว่า สำนึก นะครับสายเลือดนั่นแหละครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเพิ่นถือครับด่าพ่อด่าแม่มันสิทำมาหากินบ่ขึ้นนะครับชื่อเสียงเงินทองมันก็จะลดมันก็จะ drop ลง แสงที่มีมันก็จะค่อยๆมอดลงถ้าคนเฮานะครับยัง บ่ปล่อยวางแล้วก็ไม่มีการลดลาวาศอกกัน มันก็สิมีผลกระทบ ไปในโอกาสไปในอนาคตข้างหน้านะครับ ปัญหาเรื่องนี้ นะครับมันจะจบลงอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนล่ะครับ FC ครับระหว่างแม่กับลูก เพิ่นสิยุติกันบ่หรือเพิ่นสิใส่กันหรือเพิ่นสิโต้กันหรือเพิ่นสิแฉกันไปแฉกันมา ผลเสียมันอยู่กับไผครับอยู่กับคนสองคนนี่แหละครับ คนอื่นเขาก็นั่งแนมคนอื่นเขาก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เอาไปนำเสนอข่าว แบบนี้ล่ะครับ FC ครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ล่ะครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ